Bs Catalog ครับ อี พี แรกก็ขอเป็นการ์ดในวัยเด็กที่อยากได้แล้วกันนะ กับจักรพรรดิมังกรซิกฟรีดนะครับ แบบ Revival นะ ใบนี้ได้มาจากชุดของ บี เอ็น เอส หนึ่งขีดหนึ่ง นะครับ ก็ได้มาแบบไม่ฟอยเนาะ cost หก ลด cost gem แดง สาม เม็ด เผ่ามังกรโบราณ เลเวล หนึ่ง สอง สาม Flash Evolution สามารถนำ core บนสปิริตเรากี่เม็ดก็ได้มาวางบนสปิริตนี้ในช่วง Flash เลเวล หนึ่ง สอง สาม ถ้าสปิริตนี้มี Soul Core วางอยู่ สปิริตนี้ถือว่าเป็นเลเวลสูงสุด เลเวล สาม เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่ง เมื่อ life เราไม่เกิน ห้า นำ core void สองเม็ดวาง life เรา สปิริตนี้จะยังคงอยู่บน field ในสภาพเดิม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะรู้สึกจะเม็ดเดียวนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น สอง เม็ดแล้ว เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันยิง life กันง่ายเนาะ ส่วนค่า บี พี เนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ Revival มาในภาคของ Burning Soul เนาะ เล่นกับ Soul Core ประมาณนี้ การ์ด Edition แรกเนี่ย ผมว่าอาจจะยังพอหาได้มั้ง แต่อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังยังไม่สะดวกหาในตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ก็มีใบนี้เก็บไปก่อนแล้วกัน